ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YoungTrips นะครับ ใน อี พี นี้เรายังอยู่กับ จี ที วี คันเดิมนะครับ แต่ว่าโฉมเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้นะครับ รถของผมนะฮะ เปลี่ยนเป็น จี ที วี ท้ายสั้นนะครับ จัดทรงให้ซิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้เกิดอุบัติเหตุ โดนมอเตอร์ไซค์ชนท้าย ทำให้ไฟท้ายผมเนี่ยแตกตัวถังเป็นรอย แล้วก็มีนู่นมีนี่อีกมากมายนะฮะ ทำให้ผมเนี่ยต้องปรับรถเป็นโฉมนี้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดงบนะครับ แล้วก็อยากที่จะแตกต่างด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดสเปคของคันนี้นะครับ ว่าใช้อะไรบ้าง งบประมาณเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกเลยเป็นไฟไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี ไฟหรี่ท้ายบวกกับไฟเบรกในตัวนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากอ่าแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ประมาณรู้สึกว่าประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นไฟสามเส้นนะครับ ต่อไม่ยากนะครับ โมไม่ยากนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้ลงลึกอะไรมากว่าอ่าต่อสายยังไง มันมัน how to ลึกขนาดนั้นไม่ไหว เพราะผมต้องรื้อรถนะครับ <laughs> เออ เลย อี พี นี้เป็นรีวิวแบบคร่าวๆนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ แต่ผมไม่มีคนช่วยอ่ะ เอาเป็นไฟหรี่อย่างเดียวแล้วกันนะ นี่นะครับ ถ้าถ้าผมกำเบรกเนี่ย มันจะจ้าเลย มันจะสว่างกว่านี้เยอะเลยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นไฟเบรกแบบอ่าโคมดำนะครับ มันจะเป็นแบบโคมดำมาในตัวนะครับ มันดูดุดีนะครับ ซึ่งเขามีให้เลือกสองสีคือสีแดงกับสีดำ ผมเลือกสีดำนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็ในการติดตั้งเนี่ย มันไม่ได้มีจุดยึดอะไรให้เราเลยนะครับ เราต้องปั้น epoxy นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ย ตรงฐานเนี่ยคือ epoxy นะครับ เป็น epoxy ที่ผมปั้นขึ้นมาเอง แล้วก็พ่นสีสีดำด้านแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม epoxy เป็นฐานรองข้างล่างนะครับ แล้วก็ไฟอยู่ข้างบนนะครับ องศามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ องศาจะเป็นประมาณนี้เพื่อให้รถหลังสังเกตง่ายหน่อยนะครับ ไม่ชี้ลงดินแล้วก็ไม่ชี้ขึ้นฟ้านะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไฟตัวนี้ไม่ถึงร้อยนะครับ อ่า ชิ้นถัดมานะครับ เป็นตัว ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้ ผมกล้าการันตีเลย ห้าสิบต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ว่า ท้ายสั้นในท้องตลาดบ้านเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์ หรือสไตล์ naked หรือว่า ทรงสปอร์ตนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อท้ายสั้นมาติดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะไม่มีไฟสองป้าย พอไม่มีไฟสองป้ายเนี่ย โดนพี่ๆตำรวจเล่นแน่นอนนะครับ ยังไงก็โดน ก็ ท้ายสั้นตามที่ผมบอกอ่ะ ผมพยายามทำให้มันถูกกฎหมาย ล้านเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ ไม่ให้มีข้อโต้แย้งไหนที่ ผมจะเสียตังค์ได้อะ เอางี้ดีกว่านะ โอเค ราคาตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมเลย แอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ราคา ตัวไฟสองป้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนั้น นะครับ ราคาพอๆกับไอตัวไฟท้ายเลยนะครับ แล้วก็ ไฟสองเส้นนะครับ เป็นไฟบวกไฟลบเข้า สิบสอง โวลต์ รีตลอดเวลานะครับ ไม่มีลูกเล่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ สองป้ายชัดเจนนะ แล้วก็ การติดตั้งนะครับ ผมปั้น อีพ็อกซี่ อีกแล้วนะฮะ นี่ ถ้าเพื่อนสังเกตจะเห็นส่วนต่าง ตรงนี้เป็นไฟนะครับ ตรงนี้เป็นฐาน อีพ็อกซี่ ที่ผมปั้นขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เป็น อีพ็อกซี่ ที่ผมกลับปั้นขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อเป็นฐานในการยึดป้ายทะเบียน นะครับ โอเค คลิปนี้มันจะถึงไหนเนี่ย ฝนจะตก <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเทสนะครับ นี่ครับ คือในกล้องอ่ะ มันอาจจะดูว่าไม่ค่อยสว่าง แต่ของจริงอ่ะ ใช้ได้เลยนะครับ ของจริงคือเห็นทั้งป้ายแน่นอนนะครับ เห็น เห็นแบบแจ่มแจ้งเลยนะครับ ซึ่ง อ่า สีขัดใจผมนิดนึง ผมอยากจะได้ขาว ขาวที่มันขาวจริงๆอ่ะนะ แต่พอซื้อมามันเป็นแบบ เป็นขาวเขาเรียกขาวแบบอมฟ้าหน่อยๆนะครับ ไม่ค่อยชอบเลย นะครับ คือเหมือนหลอดนีออนอ่ะ มันจะมีโทนเย็นกับโทนอุ่น นะครับ แต่ผมชอบให้มันแบบ อยู่ตรงกลางอ่ะ ผมชอบให้มันอยู่กลางๆ ระหว่างเย็นกับอุ่น ออกไปทางอุ่นนิดนึง แต่เนี้ยมัน มันเย็นไปอ่ะ มันฟ้าไป ผมไม่ค่อยชอบนะครับ นี่เป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ ย้ำกันอีกรอบนึง ปั้น อีพ็อกซี่ นะครับ แล้วก็ทำสี นะฮะ สำหรับตัว ไฟส่องป้ายทะเบียน นะครับ โอเค ถัดมานะครับ เป็นจุดสุดท้ายก็คือตัว กรอบป้ายทะเบียนนะครับ เป็นตัวพระเอกเลยที่ทำให้งานนี้มันจบนะครับ เพราะว่า เดิมๆเนี่ย ตรงนี้มันเป็นไฟท้ายนะฮะ ท่านเพื่อนเห็นช่องโหว่เนี่ย นี่มันเป็นไฟท้ายนะครับ แล้วก็ ผมก็คิดอยู่ว่าถ้าเราทำท้ายสั้นเนี่ย มันก็ต้องมีทะเบียนนะครับ ถ้าไม่มีทะเบียนนี่ โดนเล่นแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราจะเห็น ช่องของไฟตรงนี้แล้วมันน่าเกลียดนะครับ ก็ คิดอยู่ว่าทำไงให้มันแบบ อ่า สวยๆเข้ารูปนะครับ ไม่อยากให้มันยื่นออกมาเยอะ นะครับ ก็สุดท้าย ดัดป้ายทะเบียนนะครับ ผมก็ดัด ให้มันโค้งนิดนึง นี่ เห็นไหม ถ้าเพื่อนสังเกตนี่จะเห็นว่า มันจะมีความโค้งหน่อยนึง ผมจับดัดเลยนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนก็เป็นป้ายของผมเป็นตัวคานิวาลนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่จะทำตามเนี่ยก็ใช้ป้ายทะเบียน ของค่ายไหนก็ได้ มันมีรูอยู่เยอะอยู่แล้ว นะครับ เราก็พยายามร้อยน็อตตัวนี้เบอร์สิบ นะครับ ที่ body ของเราเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรง body อ่ะมันจะมีรูยึดน็อตอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มแสง นะ เห็นไหม เห็นน็อตไหม ตรง body มันจะมีรูยึดน็อตให้อยู่นะครับ ก็ ร้อยไปเลยกับกรอบป้ายทะเบียนนะครับ เป็นประมาณนี้ ส่วน ส่วนเว้าส่วนโค้งความ curve นะครับ ก็ไปดัดเอา นะครับ เป็นประมาณนี้ นะฮะ ไม่เสียของแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูว่า พอเราทำในลักษณะเนี้ยพอเราจะถอดบังโคลนตัวนี้ออก ใช้เวลา น้อยมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบ วิ นะครับ ก็คือไขน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ ง้างกาบข้างก็คือตัวนี้ ตัวตัว A กับตัว B ตรงนี้ ง้างออก พอง้างออกปุ๊บ ดึงตัวนี้ลงนะครับ ออกเลย เป็นท้ายสั้นแบบ สมบูรณ์แบบเลยนะครับ เอาไว้ ออกงาน เอาไว้ถ่ายรูป เอาไว้ถ่ายคลิปนะครับ แล้วพอไปใช้งาน ไปทำงาน เอาตัวนี้กลับมาใส่ โอเค step ถัดไปนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะถอดบังโคลนตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่า ท้ายสั้นแบบเต็มระบบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ โอเค เราใช้เครื่องมือตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้เครื่องมือที่ทาง Vespa แถมมาให้นะครับ แล้วก็ลุยได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรีบทำเพราะว่า ฝนมันจะตกแล้ว บอกเลยว่าเฟี้ยวมากนะครับ ถอดน็อตสองตัว หลังจากนั้นง้างจุด A จุด B อืม ดึงออก ใส่น็อตกลับนะครับ ใส่น็อตกลับเข้าไป เรียบร้อยไม่ถึงนาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าพอเราถอดออกมาแล้วนะมันเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับท้ายสั้นของแท้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้อีกรอบหนึ่งที่ผมบอกว่าเราต้องไปตัดออกนะครับ เดิมๆมันอยู่อย่างนี้ นี่น่าเกลียดจัดนะครับ ถ้าเพื่อนจะถอดแต่บางโคนนะผมบอกเลยว่า น่าเกลียดเกินเดี๋ยวทำนะครับ โอเคครับผมสำหรับ การรีวิวท้ายสั้นก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับถ้าให้ผมพูดสรุปราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ อ่าไม่ถึงห้าร้อยนะครับน็อตสองตัวหกสิบ นะครับไฟท้ายตีกลมๆร้อยหนึ่งไฟป้ายทะเบียนตีกลมๆร้อยหนึ่ง นะครับแล้วก็ อ่า กรอบทะเบียนถูกๆก็สองร้อยประมาณนี้กรอบทะเบียนพลาสติกนะครับแล้วก็ ที่เหลือคือการลงมือทำและนะครับใช้งบน้อยมาก นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับการรีวิวท้ายสั้นแบบฉบับคร่าวๆนะครับก็เป็นประมาณเท่านี้ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับสงสัยหรือมี ไอเดียหรือมีอะไรที่อยากจะพูดคุยก็ทักมาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับเรามาคุยกันเรามาแชร์กัน นะครับถ้าสงสัยตรงไหนทักมาได้เลยนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับถ้าพี่ๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนนะครับถูกใจคลิปนี้หรือว่าได้สาระดีๆจากคลิปนี้นะครับได้ข้อมูลดีๆไป นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะช่องทาง Facebook หรือ YouTube หรือ TikTok หรือเพื่อนๆเห็นคลิปนี้จากตรงไหนก็ติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวท้ายสั้นของ จี ที วี YoungTrips นะครับแล้วก็ใน อี พี หน้าถ้าเพื่อนๆสังเกตในคลิปแล้ว เพื่อนๆจะเห็นล้ออยู่คู่หนึ่งวางอยู่บนชั้นวางนะครับ ก็ อี พี หน้าเดี๋ยวเรา vlog ไปเปลี่ยนล้อกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ผมจะไปร้านไหนแล้วก็บรรยากาศในการเปลี่ยนล้อทรงจะเปลี่ยนขนาดไหนนี่ล้อเดิม ถอดดุมออกไปแล้วด้วยนะเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวลงล้อใหม่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับผม